ยังไม่หิวเลยเนี่ย
ก็บอกมาตรงนี้ต้องมากินก๊วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
เฮ้ยแต่ปั๊มนี้เมื่อคืนเราไม่เห็นใช่ไหม
เห็นก็ปั๊มเนี้ยที่เราจะเลี้ยวซ้ายไง
ทางเข้าอยู่ตรงไหนอ่ะ
นู่นน่ะ ที่เราจะจอดแล้วว่าไม่มีอ่ะไม่มีที่อาบน้ำอ่ะ
ไหนลองมาชิมด้วยก๊วยเตี๋ยวป๊อกราชบุรีเพราะว่ามันอร่อย
ที่ เราจะจอดแล้วไม่มีที่อาบน้ำไง
อ๋อใช่ไหม
ดูเดี๋ยวเราจอดเต็มเลยว่ะ
เก็บเก้าอี้
ไปยืนกินราชบุรี
ไม่เอาเสือมาปูได้เลย ไม่เอาเสือ
ไลฟ์สดเหรอ
เดี๋ยวฟ้าว
เจอเจ้าหนี้ทำไงวะเนี่ย
อ้าวตายเลยนะ
อ๋อมึงอยู่นี่นี่เอง
ไม่ต้องกลัวเจ้าหนี้ครับแต่ผมจะกลัวเจ้าที่
เจ้าที่ก็กลัว เจ้าที่มาแล้ว
อะไรเขาว่าเรา
เขาบอก
นี่หนังสือเจ้าที่นี่
นึกว่าเจ้าหนี้มาเขาว่า
โอ้ยถ้าเจ้าหนี้มาเจ้าหนี้เขาไม่มาแบบนี้หรอก เจ้าหนี้ไม่หล่อขนาดนี้ด้วย
เจอ
เออ
ผมเข้าไปดูไง
ผมจะมายืมหนี้เนี่ย
รวมนี่
เนี่ย
นี่มันเป็นแฟรนไชส์แล้ว
ก๊วยเตี๋ยวป๊อกที่เขาว่าอร่อย
อะไรครับ
เขามีแฟรนไชส์ เขาไปเปิดที่ชลบุรีด้วย
นะ ก๊วยเตี๋ยวป๊อกวิ่งขายฉันอยู่หน้าร้านอ่ะ
เออ เออเออ ป๊อกป๊อกอะ
วิ่งขายแต่อันนั้นไปป๊อกเขาเอง ผมขี่มาจากเมืองชลมันกินของพี่เลยเนี่ย
ชลบุรีมีอะไร
นั่นไง
อ๋อนี่เขาบางแสน
บางแสนอยู่ซอยแหลมทองอ่ะ
ตั้งกินอะไร
อ๋อ
ร้านใหญ่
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 ผมไม่กินอะผมไม่กินต้นฉบับดีกว่า เออเดี๋ยว
ไอ้นั่นลูกเด็กมันแตกออกไปแขนงสาขา
อ๋อกินเดี๋ยวไปอุดหนุนนี่ไง
สาขา
นู่นไง โน่นโน่นโน่น
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ นี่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 
อ้าว
เอาของไปให้หลวงพ่อเอาไข่ไปให้ถวายหลวงพ่อแล้วก็มา
กินอะไรดี
เอาไข่ไปถวายหลวงพ่อแล้วก็มา
เอาไปห้วยหมู่ไงพอดี
อ๋อเขาบอกให้เรามาเพื่อจะ
แนะนำให้มา
อ๋อก็ไปด้วยกันได้ค่า
มาซื้อเขาอีกรอบนึง
เที่ยวเนี่ยถ้าไปเที่ยวก็มาแล้วก็ไปเที่ยวเขางูก็คือไปนิดเดียวนะ
หน้า
อ๋อเขางู
พอขึ้นสะพานเข้าไปเขางูเลยตอนเนี้ยคนก็ไปเที่ยวเขางูกันเยอะ
ก็กินนี่ใช่ไหม
เขางู
กินนี่
นั่นแหละ
เฮ้ยอยู่ใกล้เหรอ
อยู่ใกล้ประมาณนี้ประมาณ
เฮ้ยเราเคยไปใช่ไหมเฮ้ยเคยไปแล้วนี่นะเฮ้ยอยู่ใกล้ขนาดนี้เลย
6โล 7โล นานยัง
นานแล้ว
ผมเคย เออ
นานแล้ว
กิน
นานแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้ปรับปรุงใหม่นะ
นี่แล้วใส่ถุง
กินนี่เลย
กินนี่เลยจ้ะ
กินนี้เลยก็ได้เลยได้ลงได้ลูก
นี่ละ นี่ทำไมเกรงใจผมเอาเสื่อมาปูแล้วเนี่ย
เนี่ยเขามากินกันตลอดนะเดี๋ยวตรงนี้
เรื่อง
เรือเอาเสือมาได้อ่ะเฮ้ยเอาเสือมาดิ
ต้องกิน ที่มาเขากิน
โอ้ยมันไกลเกียดเดินแล้วนั่งเนี่ยยังไม่ได้อาบน้ำ
<laughs>
พี่หนุ่มถ่ายรูป
เรากินกันประจำ
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวไป
กินไหมพี่เดี๋ยวผม
เอาเลยครับผมเอาข้าวมาจากวัดเข้าไปบ้านมา
เอามาจากวัด
มันไม่เอามาเผื่อด้วยอ่ะ
ก็ กินข้าววัดอยู่เหมือนกัน
ผมยังไม่ได้แปรงฟันจะแปรงฟันที่วัดซะหน่อยฮะ พอดีเจอหลวงพ่อพอดี
ว่าครับ
เอาไปกุฏิอ่ะหลวงพ่อไม่อยู่
เนาะ
วันที่เอามาไว้ที่ตรงนี้แล้วหลวงพ่อก็เดินมาข้างหลัง
มาวันนี้
เจอ
ดวงดีได้อะไร
จังหวะดีดวงดี
มาได้ เจอบางคนมาเจอหลวงพ่อ
แล้วไปเจอสิ่งที่ชอบด้วยตีหวนเบลเลอร์เลย
อ้าวปรุง
แล้วเดี๋ยวถามเรื่องนู้นนิดๆก่อน
เฮ้ย
เขากินอะไร
อ่ะเส้นมี
หรือเปล่าโอ้นั่นแหละลูกอย่างนี้เลยเป็น
มี
เขาบอกว่าทำไมไม่ถามลุงนิมิตเขา
นี่มิแต่ว่าเป็นหินแดงอ่ะรูปขนาดนี้เลย
อ้าว
ที่ไหน
ที่นั่นแหละ
หลวงพ่อไง
ที่ว่าขุดขึ้นมาลอยขึ้นมาเฉยอะมาถึงปุ๊บแค่ถากปัดที่ขึ้นมาเลย
อ๋อ
นี่ผมรู้ด้วยเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อร่อยน้ำตก มะหมี่ อร่อยหมดแหละทุกอย่างอร่อยทุกอย่าง
ดีเจอร์
นี่ถ้าฝนตกคือไม่ต้องใส่น้ำตกแล้วใช่ไหม
บะหมี่แต่ก็นิ่มนะ
เอาน้ำอะไร
บะหมี่อะผมมาเนี่ยกินบะหมี่
อันนี้มาดามอันนี้
อ๋อ
ผมจะกิน
อะไรอร่อย
มาดามจะกินก๋วยเตี๋ยวป๊อป๊อ
ก็คือแล้วแต่คนชอบแต่ถ้าบะหมี่แห้งก็อร่อยบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่แห้ง
งั้นเอาเกี๊ยวหมี่แห้งดีกว่าปกติผมไม่กินหมี่แห้ง
พิเศษพิเศษ50พิเศษก็ได้ถ้าธรรมดา40ถ้าพิเศษก็ เลย
บอกเขาด้วยว่าผมอ่ะขี่รถนั่งขับรถมาจากคนมานั่งกินของเขาเนี่ย
ของพี่หวนอยู่ที่อะไรนะ
กันชนนั่นแหละ
บางแสน
ใหญ่ไหมเห็นไหมเขา
อยู่บางแสน
เขาบอก
บอกแล้วนะ
หน้ามอ
บางแสน
บูรพา
อ๋อ โอเคโอเค
นั่นแหละเหมือนกันราคา
ผมเห็นแล้วผมเคยเห็นแล้ว
ใครเรียก
ป้ายแบบนี้
เขาเรียกใคร
แต่เป็นร้านใหญ่เลยนะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวป๊อก
เด็กปั๊มเรียกใคร
แต่หน้าบ้านผมอ่ะเขามีรถวิ่งขายอยู่ก๋วยเตี๋ยวป๊อกนี่แหละ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอร่อยไหม
แต่ไอ้นั่นมันไม่หล่อเท่านี้หรอก
เอ้า เด็กปั๊มเขาเรียกใครอ่ะ
รีบสั่งไว้เดี๋ยวคนมา
แต่คนมาจริงบางทีมา10 กว่าคนน่ะ
พี่ว่าอันไหนอร่อยพี่ทำให้ผมอันนี้อะไรเนี่ย
กันแน่
โอ้ยังไม่ทานอะไร ไม่ทานเอาป่ะพี่
เขาบอกว่าแป๊บเดียวเอาเลยครับ แป๊บเดียวแหละสั่งปุ๊บ
เอาเหรอ
ได้เลย
นี่ยังไม่ทันสั่งเลยนะเนี่ย
คั่วนะถ้ากินเผ็ดนะกิน
นี่แค่คิดในใจเองสั่งไม่ได้
คิดในใจก็ได้แล้วครับ AI
งั้นขอหวยดีกว่านะคิดในใจแล้วรู้อ่ะ
AI
เดี๋ยวก่อนจากร้านก่อน
จ้า
AI นี่เอง
เฮ้ยหลวยเราตักใส่กระปุกได้เนี่ย เขา นี่เขาบอกว่าเตี๋ยวป๊อกอร่อยที่สุดในราชบุรี แต่มี